ทีนี้มันก็เป็นเรื่องที่ว่า ปฏิบัติเนี่ยมันไปจุดจบกันที่ไหน มันกลายเป็นว่าเพื่อรู้ถึงที่สุด ความจริงอันสูงสุดที่ดับทุกข์ได้ นั่นเป็นส่วนความรู้ ยอดสุดของความรู้ที่ยอดสุดของผล ของการปฏิบัติคือหลุดพ้นได้ และตัวการปฏิบัติก็คือการทำความหลุดพ้นนั่นเอง ถ้าเอากันที่จำเป็นที่สุดก็คือการปฏิบัติเพื่อให้เกิดการหลุดพ้นนั่นเองเป็นหัวใจ ของพระพุทธศาสนาในแง่ของปฏิบัติ ถ้าเป็นปริยัติก็รู้เรื่องความหลุดพ้น ถ้าปฏิบัติก็ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น ถ้าเป็นผลของการปฏิบัติก็คือความหลุดพ้นมรรคผลนิพพานเป็นความหลุดพ้น นั้นเรื่องมันจึงรวมอยู่คำเดียวที่ว่าหลุดพ้นหลุดพ้นไม่ติดอยู่ที่ไหน ถ้าบาลีที่ว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายทั้งปวงคือทุกสิ่งไม่ควรที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่น อภินิเวศแปลฝังตัวเข้าไป จิตไม่ควรจะฝังตัวเข้าไปในสิ่งใดโดยความยึดมั่นว่าตัวตนหรือของตน นี่เรียกว่าไม่ยึดมั่น สิ่งทั้งปวงโดยความเป็นตัวตนของตนแม้แต่พระนิพพาน ซึ่งเป็นความหลุดพ้นอันดับสุดท้ายก็ไม่ยึดมั่นว่าเป็นตัวตนของใครหรือว่าเป็นตัวตนของพระนิพพานเอง คงถือเป็นสภาพธรรมสภาวะตามธรรมชาติ พูดตามวิทยาศาสตร์ก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งนิพพานนี่เป็นธาตุชนิดหนึ่งเหมือนกับธาตุทั้งหลาย ได้ชื่อว่าเป็นธาตุแต่มีความหมายเฉพาะว่าเป็นธาตุที่ไม่มีการปรุงแต่งปราศจากการปรุงแต่งโดยประการทั้งปวงเป็นวิสังขาร คำว่าสังขารสังขารนั่นแปลว่า ปรุงแต่ง และรู้จักแยกออกให้ชัดว่าผู้ปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขารสิ่งที่ถูกปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขารกิริยาอาการที่ปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขารสังขารมีความหมายอย่างนี้ เดี๋ยวนี้มักจะมีความรู้แค่หางอื่นว่าสังขารคือร่างกาย นี่มันรู้แค่แค่หางอื่นว่าสังขารคือร่างกาย สังขารคือ การปรุงแต่งอยู่ในลักษณะของผู้ปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขาร ถูกปรุงแต่งออกมาก็เรียกว่าสังขารกิริยาอาการที่ปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขาร เตสังวูปสโมสุโขระงับสังขารเหล่านั้นจะได้เป็นความสุขอย่างยิ่งคือหยุดการปรุงแต่งจะได้ หยุดการปรุงแต่งจะได้เรียกว่าวิสังขารวิสังขาร ไม่มีการปรุงแต่งเหนือสภาพการปรุงแต่งนี่ เมื่อจิตถึงวิสังขาร อะไรปรุงแต่งจิตอีกไม่ได้จิตก็ถึงภาวะที่เรียกว่านิพพานไม่มีความทุกข์อีกต่อไป เดี๋ยวนี้มันมี การศึกษากันน้อยเกินไปเรื่องการปรุงแต่งเรื่องการยึดมั่นถือมั่นเรื่องการหลุดพ้น แล้วก็สอนไม่ให้ แล้วก็บอกกันว่าไม่เอามาสอนจะด้วยห้ามสอนจะด้วยนี่ นี่หลักปฏิบัติ ที่ห้ามสอน เป็นหัวใจของพุทธศาสนา นี่ขอพูดเลยว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนา โดยพฤติการในปัจจุบันจริงๆกลับถูกห้ามนำมาสอน มันจะเป็นอย่างไรคิดดู เรื่อง อนัตตาไม่ใช่ตนเป็นหัวใจของพุทธศาสนาแต่กลับถูกห้ามนำมาสอน เรื่องสุญญตาว่างจากตัวตนก็ถูกห้ามนำมาสอน ตถาตาเช่นนั่นเอง ฟังดูเป็นเรื่องพูดเล่นเสียอีก ห้ามนำมาสอน อิทัปปัจจยตาก็ว่า ไม่ไม่ต้องเอามาสอนประชาชน นั่นเป็นคำพูดที่อันตรายที่สุด เพราะเรื่องอิทัปปัจจยตาคือมันเรื่องทุกสิ่งที่เป็นทุกข์ระดับทุกข์เป็นเรื่องของชีวิตจิตใจโดยตรงกับห้ามไม่เอามาสอนเสียอีก ถ้าพูดมัชฌิมาปฏิปทาก็เห็นเป็นเรื่อง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรา ชาวบ้านไปเสียอีกที่จริงมันเกี่ยวตั้งแต่จุดจุดตั้งต้นถึงจุดสุดท้าย เรื่องสามัญลักษณะอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่ให้เอามาสอนกันเสียอีก หรือมาสอนมาสอนมาพูดล้อเล่นกันเสียมากกว่า นี่เรื่องวิสังขารเรื่องวิสังขารที่จิตจะต้องถึงนั่น กลับมืดมน ไม่ต้องการจะด้วยเพราะว่าไม่ปรุงแต่งนั่นเขาไม่สนุกสนาน เขาต้องการการปรุงแต่งที่สนุกสนาน และในที่สุดเรื่องนิพพานนิพพานก็มืดมิดอยู่ในที่ลับในที่มืด ไม่เอามาเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันอย่างที่กล่าวแล้วข้างต้นว่าเรารอดตัวอยู่ได้นี่เพราะพระนิพพานน้อยๆนิพพานตัวอย่างในชีวิตประจำวัน คือความเยือกเย็นที่มันคอย เกิดขึ้นเป็นระยะยาวพอสมควรก็จะดับความร้อน ที่เกิดขึ้นเป็นประจำวันมีความเย็นที่ควบคุมอยู่เป็นประจำวัน เรื่องอนัตตาหัวใจ ของพระพุทธศาสนา อย่าเข้าใจเป็นเรื่องพูดเล่นหรือรังเกียจ คนหนุ่มนักศึกษาปัจจุบันเนี่ยมองคำว่าอนัตตาเป็นเรื่องเหลือวิสัยบ้างเป็นเรื่องของคนโง่คร่ำครึอยู่แต่ในวัดบ้าง เนี่ยแล้วก็อ้างตัวเองจะเป็นผู้แก้ปัญหาของสังคมแก้ปัญหาของโลกมันบรมโง่ ที่มันเกลียดเรื่องอนัตตาแล้วมันตั้งตัวเป็นผู้แก้ปัญหาของสังคมหรือเรื่องของโลก ถ้าคนในโลกมีความรู้เรื่องอนัตตา มันก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวนะ เมื่อไม่มีความเห็นแก่ตัวปัญหาใดๆวิกฤตการณ์ใดๆไม่อาจจะเกิดขึ้นในโลก เพราะไม่มีใครเห็นแก่ตัว ตัวเองก็ไม่เป็นทุกข์ไม่ทำผู้อื่นให้เป็นทุกข์ เพราะรู้เรื่องอนัตตามิใช่ตนจนไม่มีความเห็นแก่ตน ตัดความเห็นแก่ตนได้ก็ด้วยความรู้เรื่องอนัตตา ถ้าโลกมีความรู้เรื่องอนัตตา ไม่มีความเห็นแก่ตนในโลกเหลืออยู่ ทำไมองค์การสหประชาชาติไม่สนใจเรื่องนี้จะมาแก้ปัญหาของโลก มัวแต่นั่งจับปูใส่กระด้งกี่ชาติกี่ชาติมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะมันไม่รู้ธรรมะที่จะมาแก้ปัญหา ของโลก อันสำคัญเหตุสำคัญก็คือความเห็นแก่ตัวมันต้องสอนเรื่องอนัตตา องค์การสหประชาชาติเนี่ยควรจะใช้สาขายูเนสโก เผยแผ่เรื่องอนัตตาให้มากออกไปมากออกไปความเห็นแก่ตัวก็จะลดลง ปัญหาต่างๆก็จะลดลงจะแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น นี่เรื่องสุญญตา เรื่องสุญญตาก็เหมือนกัน เมื่อเห็นความว่างจากตนมันก็ลดความเห็นแก่ตนลดความเห็นแก่ตน ลดความเห็นว่าตัวว่าของตัวนะ มันจะลดไอ้ความรู้สึกเลวร้ายว่าตัวกูว่าของกูออกไปจะได้ด้วยความรู้เรื่องสุญญตา แล้วมันก็รักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ข้อนี้เป็นหน้าที่ของพระธรรม เราปฏิบัติพระธรรมเพียงว่าลดความเห็นแก่ตัว ความรักผู้อื่นก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวนี้มัวแต่สอนให้รักผู้อื่นรักผู้อื่นแต่ไม่ได้ทำลายให้ไม่สอนให้ทำลายความเห็นแก่ตัวมันก็เรื่องละเมอเพ้อฝัน ใจรักผู้อื่นมันต้องสอนให้รู้จักทำลายความเห็นแก่ตัว อาตมาชอบใจ สัญลักษณ์ของศาสนาคริสเตียนคือไม้กางเขน สัญลักษณ์กางเขนอันยืนเป็นอัตตาเป็นตัวไอแล้วก็ตัดเสียซึ่งอัตตาคือไอ นี่จะเป็นหลักการที่ช่วยโลกได้ ตัดความตัดความเห็นว่าเป็นตัวตนและความเห็นว่าของตนได้มันก็รักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ทำลายความเห็นแก่ตัวเถิดจะรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ นี่ตถาตานี่ก็เหมือนกันแหละ มันก็ ไม่มีตนตถาตาไม่มีอะไรที่เป็นตนมันเป็นเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองตามธรรมชาติตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ถ้าทุกคนเห็นตถาตา เช่นนั่นเองนะครับ ไม่มีใครคิดเป็นเจ้าโลก เดี๋ยวนี้มีคนคิดจะครองโลกแบ่งค่ายจะครองโลกจะช่วยกันเอาโลกมาเป็นของกูแล้วครองโลกเพราะมันไม่เห็นตถาตาคือเช่นนั่นเอง ถ้ามีความรู้เรื่องตถาตามาแล้วคนที่คิดจะเป็นเจ้าโลกจะครองโลกมันก็ไม่มี นี่จะมาจึงยืนยันว่าหัวใจยอดสุดของพระพุทธศาสนานั้นช่วยโลกได้ ตถาตาสุญญตาอนัตตา ไม่เกิดความเห็นแก่ตนมันก็รักผู้อื่นได้ เศรษฐีจะรัก ขอทานก็ได้ขอทานจะรักเศรษฐีได้ กรรมกรจะรักนายทุนได้นายทุนก็จะรักกรรมกรได้ แม้แต่สิงโตก็จะรักลูกแกะได้ลูกแกะก็จะรักสิงโตได้นี่มันจะหมดปัญหาถึง ขนาดนี้แต่เขาห้ามไม่เอามาสอน เรื่องสุญญตาเรื่องอนัตตา